สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กรุงเทพนะคะ นั่งอยู่บนรถค่ะ ถนนสายนี้คือถนนศรีอยุธยา เส้นทางข้างหน้าจะมีช่วงหนึ่งที่ผ่านสนามม้านางเลิ้งค่ะ ข้ามทางรถไฟข้างหน้านี้ไปนะคะ ทางซ้ายก็จะเป็นสนามม้านางเลิ้งค่ะ ตรงนี้มีรถเจ้าหน้าที่จอดอยู่นะคะ คาดว่าอีกไม่นานน่าจะมีขบวนบุคคลสำคัญผ่านมาทางนี้ค่ะ กำลังจะข้ามทางรถไฟแล้วนะคะ ตอนนี้รถติดไฟแดงค่ะ รถพี่อยู่ตรงรางรถไฟพอดีเลย นี่เป็นรถเจ้าหน้าที่นะคะ จอดเพื่อเคลียร์พื้นที่ค่ะ สำหรับประวัติของสนามม้านางเลิ้งนะคะ เปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ 18 ธันวาคม 2459 ค่ะ มาถึงวันนี้ก็เป็นเวลา100กว่าปีแล้วนะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่เคยเข้าไปในสนามม้านางเลิ้งเลยนะคะ เคยนั่งรถเมล์ผ่าน แล้วมองมุมสูงเข้าไปลึกๆ เคยเห็นม้าวิ่งแข่งอยู่ข้างในไกลๆค่ะ รั้วเขียวๆที่เห็นเนี่ยนะคะ จะเป็นรั้วกั้นบังสายตา ด้านในก็กำลังมีการก่อสร้างอยู่ค่ะ ในอนาคตก็จะเป็นอุทยานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 ค่ะ มองเข้าไปด้านในก็จะมีกำแพงส่วนหนึ่งที่เปิดอยู่ ทำให้เราได้เห็นพื้นที่การก่อสร้างด้านใน ที่กำลังมีการก่อสร้างอยู่ในเวลานี้ค่ะ ซึ่งโครงการก่อสร้างคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปี 2567 ค่ะ โครงการจะมีสวนสาธารณะสำหรับพักผ่อนหย่อนใจ มีแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับป่าและน้ำ หัวใจและศูนย์กลางของสวนสาธารณะแห่งนี้ จะเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 9 ค่ะ ด้านหน้าขวามือที่เห็นอยู่ขณะนี้นะคะ ก็คือพระราชวังสวนจิตรลดาค่ะ สำหรับเรื่องราวประวัติศาสตร์ อันยาวนานเป็นร้อยปีของสนามม้านางเลิ้ง ความเป็นมาและความเป็นไป ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดสนใจ สามารถหาอ่านเพิ่มเติมได้ใน Google ค่ะ เดือนมกราคมปี 2022 ด้านในที่เคยเป็นอดีตสนามม้านางเลิ้ง ภายในรั้วเขียวๆนี้ ก็กำลังก่อสร้างอยู่ค่ะ มาถึงแยกเปรมประชากรแล้วค่ะ และรถก็กำลังจะขับข้ามคลองเปรมประชากรค่ะ เมื่อขับข้ามคลองมาก็จะถึงแยกวัดเบญจมบพิตรนะคะ วัดเบญจมบพิตรได้รับการยกย่องว่าเป็นวัดที่มีการวางแปลนแผนผังที่ดีที่สุดวัดหนึ่ง ด้านในประดับด้วยหินอ่อนที่ดีที่สุดจากประเทศอิตาลี นักท่องเที่ยวต่างชาติจะเรียกวัดนี้ว่าเป็น Marble Temple ที่หมายถึงวัดหินอ่อนค่ะ และรูปอุโบสถวัดเบญจมบพิตรยังมีปรากฏอยู่บนเหรียญ5 บาท ที่พวกเรายังใช้อยู่ในปัจจุบันด้วยค่ะ และนี่ก็คือด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าของเหรียญ5 บาทนะคะ ปัจจุบันยังมีใช้อยู่นะคะ สมัยก่อนพี่มีเพื่อนที่ทำงานนะคะ เป็นคนเหนือหลายคนค่ะ ชาวเหนือที่มาทำงานอยู่ในกรุงเทพและเขตใกล้เคียง ก็จะชวนกันมางานตานก๋วยสลาก งานตานก๋วยสลากเป็นประเพณีอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษ ของทางภาคเหนือค่ะ เป็นการทำบุญใหญ่ประจำปี เพื่อที่จะเสริมสิริมงคลและความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวผู้ทำบุญ
โดยทำบุญอุทิศส่วนกุศลผ่านก๋วยสลากค่ะ ถ้าคนภาคกลางจะเรียกว่าสลากกระพัด ลักษณะโดยรวมของก๋วยสลาก ก็จะคล้ายๆชุดสังฆทาน จะบรรจุข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็น ด้านบนจะมีไม้ไผ่เหลาเสียบเป็นช่อค่ะ และจะมีธนบัตรโผล่อยู่ที่ยอดก๋วยสลากค่ะ ประเพณีตานก๋วยสลากเป็นการถวายทานโดยไม่เจาะจงผู้รับค่ะ เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมานานของชาวล้านนาไทย เป็นงานบุญใหญ่ที่จะจัดขึ้นทุกปีในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคมค่ะ
ผ่านลานพระบรมรูปทรงม้ามาแล้วนะคะ รถกำลังวิ่งอยู่บนถนนราชดำเนินนอกค่ะ
และพื้นที่รอบๆบริเวณนี้ก็จะเต็มไปด้วยสถานที่ราชการหลายแห่งที่สำคัญค่ะ ทางแยกนี้จะเป็นทางแยกถนนราชดำเนินนอกตัดกับถนนพิษณุโลกค่ะ
และมาถึงตึกนี้นะคะ ด้านขวามือที่จะมีธงชาติหลายๆชาติ ปักอยู่ด้านหน้านะคะ นี่คือสำนักงาน องค์การสหประชาชาติค่ะ United Nations ที่มีชื่อย่อว่า UN ค่ะ ตั้งอยู่บนถนนราชดำเนินนอกนี้ด้วยนะคะ และแล้วก็ขับข้ามสะพานมัฆวานรังสรรค์ค่ะ เป็นสะพานข้ามคลองผดุงกรุงเกษมนะคะ แยกนี้เรียกว่าแยกมัฆวานนะคะ ซึ่งแยกนี้ก็เป็นที่ตั้งขององค์การสหประชาชาติด้วยค่ะสำหรับหน้าที่ทำการของสหประชาชาติก็จะมีธง ของสมาชิกสหประชาชาติ และตรงกลางก็จะมีธงของสหประชาชาติปักไว้ธงของสหประชาชาติจะเป็นสีฟ้าที่อยู่ตรงกลางแล้วก็ยกระดับสูงขึ้นไปนิดนึง โดยตัวธงจะเป็นสีฟ้านะคะภายในก็จะมีสัญลักษณ์ของสหประชาชาติ สีขาวซึ่งจะเป็นเส้นโครงแผนที่โลกแบบรักษาเส้นทางและคงระยะ มีศูนย์กลางบนขั้วโลกเหนือเส้นละติจูดบนแผนที่ที่ลงไปถึง60องศาใต้ รวมแล้วเป็นวงกลม5วงโอบล้อมด้วยกิ่งมะกอก2กิ่งรถเคลื่อนตัวแล้วใกล้จะถึงเวทีราชดำเนินแล้วค่ะ ขณะนี้ปิดทำการอยู่นะคะ ก็สืบเนื่องมาจากการแพร่ระบาดของไวรัส 2019 ถึง 2022 นี่แหละค่ะ ขณะนี้เดินทางมาถึงแยกจปร.แล้วค่ะ และเรายังอยู่บนถนนราชดำเนินนอกอยู่นะคะ สุดทางข้างหน้าจะเป็นป้อมมหากาฬนะคะ และมีอาหารอร่อยอีกหลายร้านด้วยกันค่ะ ในละแวกนี้เมื่อก่อนฝรั่งต่างชาติเดินกันเต็มไปหมดเลยนะคะ เพราะมีที่พักหลักร้อยหลายแห่งค่ะ ใกล้กับแหล่งกินเที่ยวในกรุงเทพมหานคร ถึงแล้วค่ะ ร้านผัดไทยชื่อดังทิพย์สมัย ย่านประตูผี ก่อนหน้านี้ถ้าเป็น 5-6 โมงเย็นนะคะ คิวยาวมากค่ะ ยืนรอผัดไทยนะคะ ทั้งคนไทยและต่างชาติค่ะ ตอนนี้พาเลี้ยวเข้ามาที่แยกสำราญราษฎร์ ถนนแคบๆเล็กๆแบบนี้เป็นวันเวนะคะ อยู่ข้างวัดค่ะ ด้านซ้ายจะมีร้านขายข้าวต้มเป็ด จะเป็นลักษณะของข้าวต้มเครื่องนะคะ แล้วก็แยกชิ้นส่วนเป็ดขายค่ะ ข้าวต้มจะมาเป็นชามนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะแยกได้ เลือกได้ว่าจะเอาไส้เอากึ๋นหรือว่าเอาเนื้อเป็ดส่วนไหน สมัยก่อนพี่ก็เคยมาทานนะคะ แต่ก็ไม่บ่อยค่ะ แถวนี้มีแหล่งอาหารเยอะมากค่ะสำหรับนักท่องเที่ยว ทั้งคนไทยและต่างชาติก็นิยมมาเดินเที่ยวกัน ขับตรงไปเรื่อยๆนะคะ ถนนเส้นนี้ ก็จะถึงศาลาว่าการกรุงเทพมหานครค่ะ ทางขวามือค่ะที่มีธงเหลืองๆ และมีธงชาติไทยอยู่บนตึกด้วย ตึกนี้ก็จะเป็นที่ทำการของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะ ด้านขวามือนี้จะเป็นลานจอดรถนะคะ แล้วก็ด้านล่างขวามือนี่จะมีห้องใต้ดินนะคะ เป็นลานจอดรถของกรุงเทพมหานครค่ะ ทางซ้ายมือก็จะเป็นแหล่งรวมวัตถุมงคล พระบูชา องค์ใหญ่องค์เล็กมีทุกขนาดเลยค่ะ จะเป็นแหล่งรวมของสถานที่ที่จำหน่าย เครื่องใช้ต่างๆ ที่ใช้ในพิธีกรรมทางศาสนา ในซอยแถวนี้มีร้านลักษณะแบบนี้เยอะมากค่ะ นับว่าเป็นศูนย์รวมเลยค่ะ จะเป็นด้านหลังของสวนรมณีนาถนะคะ เป็นสวนสาธารณะค่ะ
ชนกันตรงนี้ค่ะ ค่ะ มาชนกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่มารับชมค่ะ ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้กำลังใจกันไปนานๆนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ